ค่ะ
อ่าคุณทองสุข
สวัสดีครับคุณถนอมครับ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวมีใครเข้ามาตอบคำถามนี้ครับเดี๋ยวทีมงานน้องฝนน้อยหน่อย
ได้ค่ะ
นะครับ กองทุนฟื้นฟู
อืม
นะคุณมนัสวงจันทร์ผู้อำนวยการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเข้าสายมายังครับ
เป็นผอกองทุน
ครับ
อ่าพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
มนัสครับสวัสดีครับ
ผอคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณถนอมสวัสดีครับคุณฝนครับ
ครับ
ครับผม
งั้นเล่าเรื่อง
ครับ
ผม
ของคุณทองสุขก่อนแล้วกัน
ของคุณทองสุขเดี๋ยวผมสรุปเอาเลยเมื่อวานคุยไปทีหนึ่งแล้วนะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับแกไปหนี้เป็นหนี้สหกรณ์อยู่แล้วปรากฏว่าสหกรณ์ก็ฟ้องแกจะขายหนี้ทีนี้ก็ ทางกองทุนนี้ก็ไปทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลงกับสหกรณ์ว่าจะรับซื้อหนี้หลังจากการขายทอดตลาดนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้แกก็รอว่าตกลงของแกจะได้ซื้อไหมใช่ไหมพี่พี่พี่ทองสุข
คืออย่างนี้ครับ คือของผมเนี่ยเขาฟ้องแต่ยังไม่ทันบังคับคดีเนื่องจากผม
อ่าฟ้องแล้ว
ผมและพวกไปขอทำ เอ็ม โอ ยู ไม่อยากให้ออกมาบังคับ ไม่อยากให้ออกมาบังคับคดีขายทอดตลาด เพราะมันมีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มทีนี้พวกผมน่ะไม่มี
อ่าไม่เป็นไรพี่ทองสุขพี่ทองสุขไม่ต้องเล่ายาวขนาดนั้นนะ
ครับครับครับ
เอาว่าเอาว่าเราเราคุณทองสุขนี่ไปสมัครเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูไว้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเพื่อกองทุนนี่ไปซื้อหนี้ก้อนนี้มาแล้วเราจะได้ผ่อนกับกองทุนฟื้นฟูถูกต้องไหม
ครับผม
คำถามก็คือว่ากองทุนมีเงินจะไปซื้อหนี้ก้อนนี้ของเราหรือเปล่าใช่ไหมครับและจะซื้อปีไหน
ไม่ไม่ใช่ครับ คือคือคือเขาบอกว่าถ้า
เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าเป็นหนี้ที่ครับผม
ฮัลโหล
ครับครับพี่
ฮัลโหล
ครับผม
มนัสครับ
เอ่อสวัสดีครับท่านถนอมเอ่อพี่ทองสุขเดี๋ยวผมผมขออนุญาตถามเป็นทีละประเด็นไปน้อยมันจะได้จบทีเดียว
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อ
ครับครับ
เชิญครับ
คำคำถามที่หนึ่งเอ่อพี่พี่ทองสุขเนี่ยเป็นหนี้สหกรณ์การเกษตรอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม
ครับผม
เอ่อคำถามที่สองก็คือพี่ถนอมเอ่อพี่ทองสุขเนี่ยได้เอาหนี้มาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนแล้วนะครับ
ครับผม
ครับประเด็นที่สามพี่ประเด็นที่สามหนี้ของพี่ถนอมตอนนี้ก็ถูกฟ้องดำเนินคดีแล้ว
และ
แล้วก็ศาลพิพากษาแล้วใช่ไหมครับ
ยังเออพิพากษาแล้วครับ แต่ยังไม่บังคับคดีครับผม
พิพากษาแล้วแต่ยังไม่บังคับคดี ประเด็นต่อมาสำนักงานสาขาเนี่ย
ครับผม
ได้เข้าไปเจรจาขอให้กองทุนซื้อหนี้กับสหกรณ์หรือยัง
ทำ ซื้อแล้วครับ แต่ขึ้นทะเบียนซื้อยังยังไม่มีงบประมาณซื้อรอเพียงงบประมาณปีหกห้าทางสำนักงานเขตพื้นที่ว่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเพิ่งให้ความเห็นเดี๋ยวผมถามมันจะได้ตอบโจทย์ทีเดียว
ครับผม
พอ
ครับ
ครับผม
กองทุนฟื้นฟูไปเจรจาขอซื้อแสดงว่ารายชื่อพี่ถูกส่งมาให้กรรมการจัดการหนี้อนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคถ้างั้นถ้าพี่มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มที่กรรมการจัดการหนี้อนุมัตินะครับผม ประเด็นอย่างนี้ครับ
ครับผม
ตอนนี้กองทุนฟื้นฟูมีงบในปีหกห้าเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านบาทนะครับท่านถนอมครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับทีนี้นโยบายของกรรมการเนี่ย
ครับผม
มีนโยบายเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีเงินไม่เพียงพอต่อการที่จะไปซื้อหนี้ที่มีสถานะ เอ็น พี แอล ขึ้นมาทุกประเภททุกชนิด ก็เลยมีนโยบายให้เราซื้อหนี้เฉพาะบังคับคดีขายทอดตลาดขึ้นไปนะครับ
ครับผม
แต่ว่ารายชื่อที่เป็น
ครับ
เอ็น พี แอล หรือที่ศาลพิพากษาแล้วก็อนุมัติไว้เพื่อให้เจ้าหนี้ได้มั่นใจว่ากองทุนจะชำระหนี้แทนแน่นอน
ครับ
ทีนี้ในระหว่างนี้กองทุนก็มีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ที่เป็นหนี้ในชั้นบังคับคดีขายทอดตลาดเท่านั้นก่อน
ครับครับ ครับ ครับ ครับผม
นะครับส่วนหนี้ของพี่ทองสุขซึ่งเป็นหนี้ที่อยู่ระหว่างการ อยู่ที่ถูกฟ้องบังคับคดีที่ถูกฟ้องพิพากษาแล้ว มันยังมีเวลาในการที่จะชะลอการบังคับคดีหรือชะลอการขายทอดตลาดได้อยู่ซึ่งสหกรณ์กับทางกองทุนก็ทำ
ครับผม
เอ็ม โอ ยู กันไว้เขาจะให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่ทองสุขสบายใจได้ว่าถ้ามีรายชื่อที่กรรมการจัดการหนี้อนุมัติรอที่จะจ่ายเงินนี่นะครับ
ครับผม ครับผม
กองทุนฟื้นฟูก็จะเข้าไปประสานกับทางเจ้าหนี้ก็คือสหกรณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ทรัพย์ของพี่ถูกขายทอดตลาดอันนี้โอเคเข้าใจนะครับ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้น
ครับครับเข้าใจแล้วครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นให้พี่ทองสุขเฝ้าระวังไว้ว่า ถ้าจะมีการนำทรัพย์ออกไปขายทอดตลาด
เฝ้าระวัง
มันก็จะมีหนังสือแจ้งส่งไปยังพี่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้ว่าทรัพย์ที่จะถูกขายทอดตลาดวันไหนเมื่อไหร่ยังไง
ครับ
ถ้ามีการประกาศบังคับคดีขายทอดตลาดให้พี่รีบออกมาแจ้งกองทุนนะครับเราจะได้ประสานกับเจ้าหนี้แล้วก็จะเร่งดำเนินการ
ครับผม ครับผม
หาทางที่จะไปชำระหนี้ให้กับพี่เป็นกรณีเร่งด่วนโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ
ครับ ครับครับ
สรุปของพี่ทองสุขก็คือว่าเป็นหนี้ที่กองทุนได้อนุมัติรายชื่อเตรียมที่จะชำระหนี้แทนแต่ว่ากองทุนมีเงินจำกัดก็เลยจ่ายชำระหนี้เฉพาะหนี้ในชั้นบังคับคดีเท่านั้นแต่ในส่วนของพี่ทองสุขเมื่อศาลพิพากษาแล้วแต่ยังไม่นำไปบังคับคดีก็ให้
ครับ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  ครับผม
เฝ้าระวังว่ามีการประกาศ มาแจ้งหมายมาอย่างเราว่ามีการบังคับคดีขายทอดตลาดแล้วหรือยังถ้ามีก็รีบแจ้งประสานกองทุนจะได้ดำเนินการให้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 
พี่เอ่อ
เข้าใจ
ครับใจแล้วครับ
พี่พี่พี่ทองสุขเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะ
ตรงกันนะครับท่านครับท่านถนอมครับ
ครับครับครับผม
ถ้าถ้าถ้ามีอะไรผิดปกติเขาส่งหนังสือมาจะบังคับขายทอดตลาดแล้วรีบติดต่อกองทุนเลยนะ
ครับผมผมจะได้ไปแจ้งเพื่อนอีกสิบสามคนครับ
โอเค อีก
ทั้งหมด
ได้ครับได้
สิบสาม
มันหลาย
ครับครับยินดีครับท่านติดขัดอะไรก็โทรประสานที่สำนักงานกองทุนสาขาศรีสะเกษได้เลยครับครับผม
ราย
ครับผมครับครับครับ
อืม พี่พี่ทองสุขผมขอบคุณพี่ตรงนี้ก่อนนะสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ